สิ่งที่หลวงพ่อวัดปากน้ำถือเป็นงานสำคัญยิ่งของท่าน คือการเจริญธรรมปฏิบัติ หลวงพ่อได้ใช้เวลา 11 ปี นับแต่เข้าสู่สมณเพศ เพื่อหาความรู้จากพระอาจารย์ต่างๆ และที่สุดท่านก็บรรลุถึงความรอบรู้ขณะที่นั่งกรรมฐาน ณ วัดบางคูเวียง ต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ยามดึกสงัด นับแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงพ่อก็เริ่มศึกษาค้นคว้าหาที่สุดแห่งธรรม จนเชี่ยวชาญ และเริ่มเผยแพร่คำสอนออกไป ในชื่อของวิชาธรรมกาย ซึ่งผู้ปฏิบัติเมื่อตั้งจิตมั่นเป็นสมาธิแล้ว ก็จะเห็นเป็นดวงใสบริสุทธิ์ขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ ซึ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ครั้นเพ่งต่อไปจะเกิดจุดใสใหม่ขยายขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ดวงเก่าหายไป ในที่สุดจะเห็นกายต่างๆขึ้น จนกระทั่งถึงธรรมกาย เป็นพระปฏิมากรเกศดอกบัวตูม ใสบริสุทธิ์ยิ่งกว่าพระพุทธรูปใดๆ ที่เคยเห็นกันมา นี่คือวิชาธรรมกายที่ได้สูญหายไปจากโลกนานนับพันๆ ปี และหลวงพ่อได้ค้นจนพบอีกครั้งหนึ่ง และนำออกเผยแพร่แก่ชาวโลก แต่การจะบรรลุถึงซึ่งสมาธิชั้นสุดยอดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ หลวงพ่อเองเมื่อตอนท่านบรรลุในวิชาธรรมกาย ถึงกับรำพึงว่ามันยากอย่างนี้นี่เอง ถึงได้ไม่บรรลุกัน ความเห็น ความจำ ความคิด ความรู้ ต้องมารวมเป็นจุดเดียวกัน จนหยุดนิ่ง เมื่อหยุดแล้วจึงดับ และเมื่อดับแล้วจึงเกิด